แต่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง การเลือกตั้งระดับชาติ การเลือกตั้งแบบท้องถิ่น คนละเกมกันมันไม่เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญของอุดรธานีทุกคนรู้ว่าเป็นเมืองหลวงของประชาธิปไตย แต่การเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะครั้งใดมาใช้สิทธิ์น้อยที่สุดในประเทศไทยครับพี่น้องครับ ทั้งประเทศไทยคราวที่แล้วตอนที่ผมเป็นแคนดิเดตนายก มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน 77% 78% ทั่วประเทศไทย พี่น้องชาวอุดรมาใช้สิทธิ์เพียงแค่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ไม่ว่ากันครับเราเข้าใจหัวอกพี่น้องแรงงานชาวอุดรธานี ไปทำงานอยู่ที่ไต้หวัน ไปทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้ ไปทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น ไปทำงานอยู่ที่ สิงคโปร์ ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอล ไปทำงานอยู่ที่ฮังการี ไปทำงานอยู่ที่โปรตุเกสคิดถึงครอบครัวกันไหมเนี่ยถ้าคิดถึงเนี่ยสวดดังๆให้ถึงพวกเขาเลยแล้ว เพราะฉะนั้น คนหนุ่มสาวจำนวนมากชาวอุดรธานีไม่สามารถกลับมาใช้สิทธิ์ได้ ยิ่งย้อนกลับไปดูอบจ.ปี 63 59% ครับพ่อ 59% ครับแม่ อีกเกือบ 40% ของพี่น้องชาวอุดรไม่ได้มาใช้สิทธิ์อบจ.เลยไม่เหมือนกับการเลือกตั้งระดับชาติที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจ ว่าเราสู้กันอีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนตอนนั้น voting turn out ไม่เท่ากัน เศษกับส่วนมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคราวนี้มั่นใจแต่ไม่ประมาทครับพี่น้อง เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้ถล่มทลาย วันที่ 24 พฤศจิกายนนี้คูหาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เย็นนี้ฟังปราศัยเสร็จ กลับบ้านไปดูตู้ไปรษณีย์ว่าได้เอกสารจากกกต.มาหรือยัง ว่าวันที่ 24 พฤศจิกา 8 โมงเช้าต้องไปเลือกตั้งคูหาที่ไหน เรามาปลดคำสาปของอุดรธานีเมืองหลวงของประชาธิปไตย แล้วไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆอย่างนี้ ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง สุดยอดมาก เรื่องที่สองจริงๆก็ไม่มีสาระอะไรหรอก เขาก็บอกว่าทำไมพรรคนี้ต้องมีสองป้าย มีพี่คณิสรอยู่คู่กับผมบ้าง คู่กับหัวหน้าเทงบ้างของเขาไม่ต้องเพราะหน้าเหมือนกันก็เขาธุรกิจเป็นครอบครัว เป็นพ่อเป็นลูกกันมันก็หน้าเหมือนกัน ผมกับหัวหน้าเทงเนี่ยอุดมการณ์เดียวกันแต่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันหน้ามันก็ไม่เหมือนกัน มันก็แค่นี้ครับพี่น้อง แล้วผมเนี่ยอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาเป็นคนเปิดตัวเขาไอ้แคมเปญของผมเนี่ยมันเป็นแคมเปญลูกครึ่ง เปิดตัวด้วยพิธาหาเสียงด้วยณัฐพงษ์เรื่องมันก็แค่นั้นคนดีไซน์ก็ดีไซน์รูปผู้พิธามาก่อนตอนเปิดตัว พอเสร็จแล้วเขามายุบพรรคผมก็มาตัดสิทธิ์ผมผมเป็นได้แค่ผู้ช่วยหาเสียงก็ต้องให้หัวหน้าคนใหม่มาชื่อเท้งเอ้า คุณทักษิณโดนยุบพรรคไป3 พรรคผมโดนมาแค่2 พรรคเป็นรุ่นน้องแกแทนที่จะเข้าอกเข้าใจกันแทนที่จะเห็นอกเห็นใจกันแทนที่จะร่วมมือกันแก้กฎหมายให้เขายุบพรรคพวกเราไม่ได้อีก 22 พฤศจิกายนนี้จะได้ไม่ต้องไปลุ้นที่ศาลรัฐธรรมนูญประชาชนเลือกมาแล้วก็ไม่เอา แล้วมาแขวะอะไรเล็กๆน้อยๆเรื่องรูปหล่อไม่หล่ออะไรเนี่ย ผมพูดไว้ตรงนี้เลยนะ อยู่กับหัวหน้าเทงมานานนะตั้งแต่อนาคตใหม่นะมีอยู่อย่างเดียวที่ผมสู้เขาได้นั่นคือความโสด เนี่ยมาอุดรคนอ้อนก็ไม่มี เอาหัวหน้าเทงก็มีภรรยาแล้วไอ้ผมก็ยังโสดอยู่ ไอ้ความหล่อเขาก็ซึมกว่าโสดกว่า ไอ้ฉลาดเขาก็ฉลาดกว่าแต่ก่อนหัวหน้าขึ้นปราศรัยมีข้อมูลนะคุณเทงทำให้ทางนั้นเลยจะบอกให้ พี่น้องพรรคประชาชนต้องอดทนนะ อันนี้เนี่ยมัน แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร คุณต้องให้กำลังใจ แล้วก็ให้เวลากับหัวหน้าเทงเหมือนอย่างที่ท่านเคยให้หัวหน้าทีมคนนี้มาเขาคนนี้คือ AI ทางการเมือง เขาเป็นคนที่ใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหางบประมาณมากมาย 3.3 ล้านล้านภาษีพวกท่านทั้งนั้นให้เวลาผมดู2 อาทิตย์ผมทำไม่ทันผมถามหัวหน้าเทงเฮ้ยเทงทำไงดีไอ้เทงบอกผมเอาตายแน่พี่ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้ปุ่ม9 กิกแปลออกมาตอนนี้อยู่ใน Excel อยู่ในคอมพิวเตอร์อยากจะรู้ว่างบประมาณเป็นยังไงอยากจะรู้ว่ามีฉ้อราษฎร์บังหลวงอยู่ที่ไหนเป็นงบประมาณทำนู่นทำนี่อะไรเท่าไหร่แป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ได้หมดแล้วเขาคือคนที่เปลี่ยนการเมืองไทยไปโดยตลอดกาลโดยเฉพาะการดูแลงบประมาณภาษีประชาชนทุกของท่านของท่านและก็ของท่านนั่นแหละเพราะฉะนั้นให้เวลาเขาให้กำลังใจเขาเท่าที่ต้องการสวดสวดดังๆที่สุดให้หัวหน้าเทงของเราเลยแล้ว ใครไม่ส้มฉันส้มใช่ไหม เอาใครไม่ส้ม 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 สุดยอดมาก ช่วยให้ตัวเองหน่อยแล้ว เอาต่อมาพูดเรื่องนโยบายเรื่องการเมืองเอาระดับประเทศก่อนแล้วค่อยย่อยมาจนถึงเรื่องเกี่ยวกับอุดรธานีแล้วก็เรื่องกับผู้สมัครกลับไปจะได้มีน้ำมีเนื้อกลับไปบ้าน คุณทักษิณ บอกว่า ประชาชนยังไม่หายจนเพราะโดนยึดอำนาจไป โดนยึดอำนาจไปโดนปฏิวัติไป2 ครั้งคุณทักษิณพูดถูกครับ แต่ทำไมไปจับมือกับพรรค ที่มาจากคณะรัฐประหารล่ะครับอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยพี่น้องเข้าใจเปล่า มาคุณทักษิณก็บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาความยากจนของประชาชนตลอด 18 ปีที่ผ่านมามาจากการทำรัฐประหาร2 ครั้งเสร็จแล้วสละมือกับฝ่ายประชาธิปไตยไปจับมือกับพรรคลุงสองลุงทั้งที่บอกว่าจะไม่จับมือทำไม แบบนี้ ไม่รู้จะบอกว่าอะไรว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงหรือเปล่าพี่น้อง เสียดายมากที่สุดเลย ตอนที่เป็น312 เสียงอยู่